กลับมากันต่อครับกับ Survival Island กับ Hotmailz Channel นะครับค่ะเล่นกันต่อเลย ใครมี sapling มั่งปลูกเพิ่มหน่อย ไปตากล้องวันนี้เราจะไปสำรวจ
อืม
dungeon กัน
เหรออืม
ขุดตั้งนานไม่เจอครับ ตากล้องมาขุดทีเดียวแม่งได้เลย ตามตามมาเร็วอ้าวตากล้องไม่ไปเหรอ
ตะกล้องตะกล้องตะกล้องตัดไม้อยู่
ไปเองก็ได้วะ
เอ้า
ไปไหนลงมาเจอกัน
ไอ้เหี้ยนี่
โทษที
ฮึบเฮ้ยอย่าฮึบ
แม่งมาตีตอนกำลังจะตีเสร็จซะด้วย
<laughs> โทษโทษโทษ
ข้าต้องใช้ดาบฟัน
โอ้ skeleton ครับ skeleton อยากได้ผงกระดูกมานี่เลย ทีวีมาเลย
อืมได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สเกลกินลิปตัน
อ้าว
เอาโอ้อะไรวะกำลังทีพีไปหาเลยลงดันลงดันใหม่
อันนี้เลย
อ่ะท่านอยากได้ไม้เยอะๆนะในในคลังมีกระดูกอยู่สองชิ้นแล้วก็โบมิวอีกหนึ่งอันไปเอา
อันนี้เราเราจะไปบวกกัน
อ่ะ
บวก skeleton
เดี๋ยว
ข้าเตรียมที่ขุด
เดี๋ยวข้าจะ
สองตัว
ข้าเตรียมที่
เดี๋ยวข้าจะปั๊มไม้นะ
สองตัว
อ่า
เตรียมดาบด้วยครับ
มีแล้วครับดาบอะดาบที่ขุดใหม่ๆเลย
แหลม
แต่ไม่มี
นั่นไงตรงจุดเกิดเหตุครับ
อะไรวะจุดเกิดเหตุโอ้โหสองตัว
บวกมัน
บวก
หนึ่งสองสามฟัดรถด้า
โอ้โห
อ้าวเวรกรรม
โดน
ฝันโรด้าจริง
ของอะไรตกเนี่ย ของมีแค่นี้เอง
เฮ้ยเฮ้ยเร็วแป๊บนึงอ่าทำไมเฮ้ยเอาที่ขุดกับไอ้นั่นมาดาบมา
อุ๊ย อุ๊ย อะไรวะนั่น อ๋อทางเปล่า
อะไรอ่ะ ขุดเหล็กก่อน
โอ้ทางตัน
ไม่ขุดเหล็กอะท่าน
อ้าว ไม่เจอด้วย
เย่ เย่
ท่านทีมก็กำลังปั๊มไม้อย่างเมามัน
เสกปะเนี่ย
ไม่ได้เสกก็ท่านให้ตอนที่ท่านตายโบมิวมันตกมาสามอัน
อ๋อ
ทางนี้ไม่มีอะไรโอเคไปทางนู้น
คอน คอน convert เอ้ย convert วิดีโอเป็นไหมเนี่ย
ไม่รู้ท่านข้ามมาค่อยเป็น
มีเนื้อซอมบี้ไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
ข้าหิวแล้วอะข้าขุดหาโคน
เฮ้ยเจอซอมบี้ท่าน
ฆ่าให้หน่อย จะตายแล้ว
ไม่มีอาหาร
ชิบหาย
เดี๋ยวข้าไปดูข้าวให้แป๊บ
thank you
ข้างล่างมีลาวา
ตอนนี้ข้ากำลังเจอโค
เอ็กซเรย์ โอ้ข้าวยังไม่โตเลยท่าน
มาตึก มืดตึ๊ดตื้อ
ข้างล่างมีลาวา วู้ ซอมบี้
ใครเจอสปาวก็บอกกันนะ
เจอ
ใช่เหรอ
ตรงไหน
อืม
อุ้ย เจอซอมบี้ เจอสเกล
อยู่ข้างบนมั้ยเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
หมายถึง
อ่ะกินโกโก้คัน
เอือเอือ
ได้ได้ได้
ฮึบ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 จะตายแล้ว
ท่านแมปหน้า
จะตายแล้ว
เดี๋ยวขอเป็นแมป
ตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวขอเป็นแมป adventure ท่านปะเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวต่อ
จะตายแล้วครับท่าน
เดี๋ยวต่อต่อไปขอ map เป็นแบบ adventure นะ พอหลังๆ เดี๋ยวขอ survivor อย่าง underground อะไรประมาณเนี้ย
โอ้ย ตายแล้วครับ ตายแล้วคุณ
ลาก่อน
เราจะปล่อยให้มันหิวตาย
เราจะช่วยท่านในการฆ่าท่านนะครับ
อย่านะ
<gasps> Diamond
อ้าว มีหีบด้วยเหรอ
Diamond
อ่ะ
ข้ามีที่ขุด
Diamond เร็วๆ
ท่านดึงข้าไปหน่อยสิ
ข้าขอสามอัน เหล็ก
ท่านดึงข้าไปหน่อยเร็วๆ
อุ้ยเรียบร้อยแล้วนี่ไง
ไหนวะ
diamond
ลบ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 ขุดกันเลย
ไอพวกเกียน
เย่โอ้ มีอยู่สองเม็ด โอ้โห ชีวิต จะมาทำที่ขุดซะหน่อย เฮ้ย ลาพีช ลาพีช เฮ้ย จะตกลาวา ถ้าตกลาวา diamond จบเลยนะเนี่ย
อืม ใช่
ตก
เอ้ย รีบเหรอคะ
มาท่านมานี่มา
เอ้า โอ้ จะเอามาหาอะไรวะ อ้าว
ไม่ได้ ข้ากลัวท่านตาย
เจอเดมอนเหรอ
ไดมอนด์สองก้อน
diamond diamond diamond
เอ้ย คือจะบอกว่าหนึ่งจุดสามจุดสองหิวแล้วไม่ตายนะ
diamond
มันเหลือแค่ครึ่งหลอดอะ
มา เดี๋ยวข้าช่วยให้ท่านตาย
ไม่ต้อง ข้าไม่ต้องการ
diamond ผมเก็บไว้ที่ตัวดีกว่า เอ้ย ไม่หรอกเดี๋ยวตาย ของ ของนั่นนะ ของส่วนรวม
ของส่วนลดก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอะ
เออ ใครใช้นั่นนะ อย่าให้รู้นะ ใครใช้
ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้บอกว่าไม่ใช้
เอาเหล็กติดตัว เหล็กเก็บไว้
เร็วต้องการเหล็กอีกอันนึง โอเค
ทำไมอะ ฮะ
diamond diamond จะใช้เลย ผมคิดว่า
Skeleton Skeleton oh no
อุ้ยแอปแอปเปิ้ล
Yeah มีที่ขุดครบทุกอย่างแล้ว
รอสักครู่
อืม
รอสักครู่ เราเป็นนักขุด
เออ น่ารักดีว่ะ
ขุดดิ่งพระสุธา
บีเวอร์
โอเค
ฮะ
อุ้ยเชี่ย ทำไมแบบ Survivor ทำไมมันนั่นวะ
ทำไมท่าน
แม่งลาวาเยอะชิป
โอ้เยอะท่านถ้าแบบยิ่งแบบมี dungeon เยอะนะโอ้โหลาวาเป็นร้อยแบบมี dungeon มาให้อยู่แล้วอ่ะขุดไปเผลอๆเจอลาวาด้วย เดี๋ยวรอท่านเมลมาก่อน เดี๋ยวจะจบคลิป รอท่านเมลมาแล้วก็จบคลิป
จบคลิปเลย
คลิป part สอง
คลิปปากาโฮ
อืมคลิปปากาโอของท่านคนเดียวนะคลิปปากาโอ ตาย เอาอาเอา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 หารมาดีมาก โอ้ย
เหมือนข้าจะเจอทอง
ไป อืมยังไม่ยังไม่อยากสนใจไอ้ทอง
ข้าเจอไดมอนด์
อืมอันนั้นน่าสนใจ
เจอลุกปูดเลยลุกลึกมาก
อ่ะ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 อ้าว หุยเลส
ข้าขุดข้าขุดดิ่งมาเลยนะเนี่ย ดิ่งแล้วเจอ
อ่า
diamond แหละ diamond กับทอง ดิ่งมาไอ้ตรงนั้นอะท่านถ้าอ้าวเจอ diamond อีกแล้ว
ไม่รู้เจอ redstone
ผมก็เจอ แต่ไม่ขุด ขี้เกียจขุดอะดิ ท่านดึงข้าไปหน่อยสิ ข้าทีพีไม่เป็น
เอ้ยทำอะไรกัน จะมืดแล้วนะ
ขุดแร่ ขุดแร่อยู่
ข้าขุดทองขุดทองอยู่
จะขึ้นมาเปิดกัน ขุดทองเหรอ
ขุด redstone อยู่
ใคร ใครมีเหล็กมั่ง
มีทำไมเหรอ
ไม่ต้องละ
ในเตาก็มี
ดึงข้าไปหน่อย
ในเตาเตา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงสิ กำลังจะเจอ redstone ขุด redstone แล้ว เอา redstone เอาไปทำอะไร
นั่นน่ะสิ
เออ เอาไปทำเพื่อ lapis lazuli ด้วย เออ เอาไปทำอะไร
ตกแต่งบ้าน
เอาไปเป็นบล็อกอะ
อืม
ทองอะ เอาไปแต่งเป็นชุด
เออเอามาทำเป็นชุดอะดี
สวยสวย ไอ้นี่แม่งดึงมาแบบไม่บอกเลย
<laughs>
กำลังขุดทองอย่างเมามัน ข้าจะมีของอะไรแจกพวกท่าน พอข้าลงไปเจอแต่ทองกับ
โอ้โหโอ้โห
diamond ครับ
โอ้โหหน้ากระแทก
เฮ้ยแต่ map Survivor แบบนี้มันก็ดีนะไม่เจอ diamond ง่ายดี
เดี๋ยว จบจบคลิปก่อนดีกว่า
เอ้า
เมลจบคลิปก่อนเลยดีกว่าปะ จบเลยนะ
ข้าเอา diamond